สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้วิธีอีสานพาพี่พาน้องมาต่อ switch ไฟนะครับนี่ switch ไฟที่เป็นทางนี้นะครับ อันนี้คือเปิดนะครับ จะเปิดนะครับ วิธีต่อสายกับอย่างพี่น้อง เอาสายไฟสายไฟนี่ไว้ข้างล่างนะครับ เสียบเข้าไปนี่ อันนี้คือ คือสาย นี่ตอนนะครับ เสียบเข้าไปง่ายๆครับ แล้วก็ อัดเข้าไปปิดนะครับ จากที่ตรงนะครับ จะมีระดับน้ำครับมาว่างนี่นะครับ อันนี้พี่แล้วนะครับปิดฝา ไว้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีต่อหลายๆปลั๊กใส่กันนะครับ อันนี้วิธีต่อหลายๆปลั๊กกับอย่างนะครับ พี่น้องอันนี้เส้นสีดำนี่คือ คือสายไฟนะครับ เอาไว้ข้างล่างคือเก่านะครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ พ่วงตัวนี้ มาหาปลั๊กตัวนี้นะครับหาปลั๊กตัวนี้ เสียบเข้าไปนะครับ สายสีมาจากหลอดก็เอาไว้ข้างบนคือเก่านะครับ สองเส้นนะครับ อันนี้สองปลั๊ก ที่นี่ก็สิพ่วงมาฝั่งทางนี้นะครับ นี่คือสายดินนะโอ้สายไฟนะครับพ่วงมาฝั่งทางนี้นะครับนี่เส้นนี้ นะครับเดี๋ยวได้เบิ่งป้าเบิ่งวิธีต่อ ปลั๊กอันนี้สามปลั๊กนะครับสาม switch นะครับเดี๋ยวเบิ่งวิธีต่อกัน วิธีต่อสามปลั๊กกับอย่างพี่น้องนี่นะครับคือ switch ปิดเปิดนะครับ อันนี้ก็ไปข้างบนนะครับ มาเบิ่งวิธีต่อนะครับบ่อย่างนี่ก็คือ อันนี้สายไฟนะครับพ่วงมาจากข้างนั้นนะครับ ก็มาเสียบเขานี้นะครับนี่มันสิต่อกันมานี่นะครับพี่น้องต่อกันมา สายไฟก็มาเสียบเขานี้นะครับ นะครับ อันนี้สายมันสั้นเกินไปนะครับ การที่สองก็เอามาใส่ข้างบนนะครับ เส้นที่สามก็มาใส่ข้างบนนะครับ เส้นแรกนี่มันสั้นนะครับเสียบที่หลังเพื่อน นี่ครับเรียบร้อยนะครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับเกิด ประกอบกลับเข้าไปนะครับ ขันน็อตเข้าไปนะครับ จะให้มันเข้าที่ นะครับ ระดับความสูงต่ำนะครับ จัดระดับได้ฉากกันนะครับ สูงต่ำเพราะว่ากองไฟแล้วก็สร้างเหตุบ่ตรงกันนะครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับพี่น้องครับ